สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วาโยอีกคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นช่วงไหนไม่ได้ ก็ต้องเป็นช่วงครัวกลีบทองค่ะ เพราะถือครกมาขนาดนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ครัวกลีบทองวันนี้เห็นครกก็ต้องรู้ว่าอาหารนั้นต้องมีความแซ่บมีความนัวแน่นอนนะคะ ก็วันนี้เราจะทำเมนูตำกุ้งสดปลาร้าค่ะ การตำส้มตำหรือทำประเภทเกี่ยวกับตำ ถ้ายิ่งเป็นเกี่ยวกับตำพวกปูปลาร้านะคะ ปลาร้านี่คือปัจจัยสำคัญ วัตถุดิบสำคัญเลยนะคะ ถ้าปลาร้าอร่อยมีความนัวนะคะ คนตำไม่เป็นก็ตำอร่อยค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกใช้ปลาร้าออนซอนอีสานค่ะ เราเลือกใช้ปลาร้าออนซอนอีสานนะคะ ก่อนที่เราจะตำกุ้งสดนะคะ เราจะต้องเอากุ้งไปทำความสะอาดนะคะ แช่น้ำโซดา ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เอาแช่ช่องฟิตให้กุ้งมันเป็นน้ำแข็งเกาะแข็งตัวค่ะนะคะ ก็ทำความสะอาดกุ้งก็ไม่ยากนะคะ ก็แกะกุ้งให้เหลือแค่หางนะคะ แล้วก็เอาหัวทิ้งไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วไปเจอกันช่วงทำความสะอาดกุ้งแล้วก็ช่วงตำเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตำกุ้งสดปลาร้าค่ะ
ค่ะที่เราเห็นนะคะคือการเอากุ้งแช่น้ำโซดานะคะ แต่ก่อนที่เราจะเอากุ้งมาแช่น้ำโซดานะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดกุ้งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คือแบบนี้เห็นไหมคะ คือให้เหลือแต่หางนะคะ แกะเปลือกกุ้งออกให้หมดทิ้งหัวกุ้งไปเลยค่ะนะคะ พอเราล้างเสร็จปุ๊บเราก็มาแช่น้ำโซดาอย่างนี้นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีนะคะ แล้วเราก็เทน้ำโซดาทิ้งนะคะ เอากุ้งไปแช่ช่องฟิตค่ะ เพื่อให้กุ้งจับแข็งตัวนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแช่กุ้งก็ทำมาให้เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอขั้นตอนการตำเลยค่ะ ค่ะ เราก็แช่กุ้งได้ห้านาทีใช่ไหมคะ เราก็เรียงกุ้งใส่จานค่ะ เพื่อจะนำไปแช่ช่องฟิตนะคะ ให้กุ้งมันจับแข็งตัวนะคะ เป็นสูตรพิเศษของครัวกลีบทองเองค่ะ ขอตัวเรียงกุ้งแป๊บนึงนะคะ ค่ะ เราก็เรียงกุ้งเสร็จแล้วนะคะ สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เราไปแช่ช่องฟิตกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็นำกุ้งมาแช่ช่องฟิตนะคะ แช่ไว้ให้กุ้งแข็งตัวนะคะ ก็คงไม่นานมากประมาณสัก ยี่สิบ นาที ช่วงเวลาเวลา ยี่สิบ นาทีเราก็ไปเตรียมเครื่องตำส้มตำกันค่ะ พริกแห้งคั่วค่ะ พริกจินดาสีแดงค่ะ วันนี้เราใส่ทั้งสองพริกเลยนะคะ เพื่อความแซ่บความหอมของพริกแห้งด้วยนะคะ กระเทียมไทยเล็กนะคะ ใช้กระเทียมไทยนะคะ จากนั้นเราก็โขลกพริกแห้งคั่ว พริกจินดากระเทียม โขลกให้พอแหลกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวโขลกทั้งหมด วัตถุดิบทั้งหมดให้แหลกก่อนนะคะ ขอบอกเลยนะคะครกนี้คือแบบว่าเผ็ดถึงใจค่ะส้มตำนี้พี่วาโยชอบกินแบบรสจัดจ้านค่ะ
กะปิค่ะ ใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ แล้วก็ ตำๆให้พอเข้ากันก็พอค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ หวานมากหวานน้อย แต่ว่าปลาร้านี้เขาไม่นิยมหวานมาก เอาพอแค่กลมกล่อมพอค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็โขลกเบาๆค่ะ ใช้ขากซุยก็ได้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ เราเลือกใช้ออนซอนอีสานนะคะ โอเค ใส่เยอะๆเลย นัวๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ มะนาวค่ะ มะเขือเทศสีดานะคะ เวลาจะใช้มะเขือเทศตำส้มตำขอให้เลือกแบบประมาณว่าสุกมากๆนะคะ มันจะมีความอร่อยในการตำส้มตำค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่มะนาวซอยบางๆค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ โขลกเบาๆ เอ้ย โขลกทุกอย่างรวมกันนะคะ โขลกเห็นไหมคะ ให้มะเขือเทศมันแตกน้ำนิดนึงนะคะ น่าทานไหมล่ะคะ เห็นไหมคะ ถ่ายเองทำเองนะคะ อาจจะไม่ค่อยถนัด น่าทานไหมล่ะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องตำก็ได้ค่ะ คนก็ได้ค่ะ นัวค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมรสนะคะ ว่าน้ำส้มตำนี้ ถูกปากเราหรือยังนะคะ เดี๋ยวขอตัวชิมแป๊บนะคะ ถ้าเราชิมรสแล้ว รสชาติถูกปากได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำกุ้งออกมาจาก ช่องแช่ เอ้ย ช่องฟิตเลยนะคะ เห็นไหมคะ กุ้งก็จะจับตัวแข็งเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะคะ สักพักก็ละลายค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ก็ใส่กุ้งลงไปในครกเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนค่ะนะคะ คนค่ะ เห็นไหมคะ อุ๊ย น้ำลายแตกมากค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ คนให้กุ้งและก็น้ำส้มตำเนี่ยนะคะ น้ำที่เราตำนะคะ เครื่องที่เราตำเนี่ยค่ะ ให้มันแบบ มันเข้ากันสักนิดนึงนะคะ เห็นไหม น่าทานไหมล่ะคะ จากนั้นใช่ไหมคะ ก็ใส่เส้นมะละกอ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ มะละกอนี่เราก็สับแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ
มะนาวไปอีกสักสามซี่เพื่อความสวยงามค่ะ คนเหมือนเดิมค่ะนะคะ โอ้ยน้ำลายแตกอ่ะคลุกคลับคลุกคลับ รสชาติแบบนัวมากค่ะกลมกล่อมอยากให้ทุกคนมาได้มาชิมนะคะ เป็นไงล่ะคะรสดูสีสันน่าทานไหมล่ะคะ อือหือ คนเบาๆนะคะเดี๋ยวกุ้งแหลกอือหือดูสิคะน่าทานไหมล่ะให้ดู ไม่อยากจะเซฟนะคะกินหมดไหมเนี่ย โอ้โห ปลาร้าเจ้านี้เขาอร่อยจริงๆนะ
คือปลาร้าเขาแบบ
ปลาร้าออนซอนอีสานเนี่ยแซ่บนัวจริงๆของเขาดีจริงนะคะจากนั้นเสร็จปุ๊บ ผักอ่าผักชีฝรั่งค่ะหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะใส่ลงไปค่ะก็คนเช่นเดิมค่ะอันนี้คนเบาๆพอนะคะไม่ต้องคนเยอะ คนแบบว่าให้พอแบบนั่นพอ โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับ ตำกุ้งสดปลาร้านะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะไม่ได้ใส่จานนะคะใส่ถาดนะคะมีผักเครื่องเคียงก็คือมีชะอมค่ะกระเจี๊ยบสดนะคะใบสะระแหน่ไข่ต้มค่ะนะคะใส่ถาดกันเลยนะคะอือหือน่าทานไหมล่ะ